สวัสดีเนาะครับผม มาเฮ็ดเมนูอีกแล้วเนาะครับผมเนาะสำหรับเมนูนี้เนาะครับเนาะ ลูกค้าเพิ่นว่าเอากะเพราหมูสับ ใส่กับหมูกรอบ แต่ไม่เอากะเพรา บ่ใส่ใบกะเพราเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ <laughs> ไปครับไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับผมเนาะไปครับ ไปครับ ลงเลยครับผม บ่าวจุกะ บ่ใส่น้ำมันเนาะครับผมเนาะในการผัดอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ กระสูตรผมเองครับเนาะ ไปครับ ปรุงรสเลยครับ น้ำตาลครับผม แล้วก็ตามด้วย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำมันหอยครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงครับเพิ่มสีสันนะครับเนาะให้เป็นตาแซ่บเป็นตาเบิ่งเป็นตานัวอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็ให้เบิ่งหน้าตาคือเก่าเนาะครับเนาะตอนผัดนี่นะครับผม ก็จะผัดไปเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะ จนกว่าหมูจะสุก นั่นล่ะนะครับผมเนาะ ลูกค้าเพิ่นโทรมาสั่งเนาะครับเนาะ กะเพราหมูสับบวกหมูกรอบว่าเนาะครับ แต่ไม่เอาใบกะเพรานะเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้ได้ครับผม น้ำเยอะๆเนาะครับผม นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่กล่องนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะครับผมนี่เนาะครับ ก็ให้เบิ่งหน้าตาใกล้ๆเนาะครับผม สำหรับ ผัด กระเพรา หมูสับบวกหมูกรอบแต่ไม่เอาใบกะเพราเนาะครับ